ตามรอยเท้าพ่อวันนี้จะพาไปดูภาพของการทำการเกษตรแบบผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่และการสร้างเสริมรายได้จากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านและกิจกรรมที่สร้างสรรค์ประโยชน์ต่างๆที่สื่อถึงวิถีชีวิตสงบเรียบง่ายของชุมชนบ้านนากลางตำบลโคกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาดังที่เห็นเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการน้อมนำแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต
บ้านนากลางเรานั้นเราถือว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่าง ในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองการปกครองในเรื่องของการเศรษฐกิจ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสังคมต่างๆนะครับซึ่งบ้านนากลางนั้นเราเป็นหมู่บ้านที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนหรือหมู่บ้านอื่นๆนั้นได้มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ก็เช่นการเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวอย่าง เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ตัวอย่างเป็นหมู่บ้านซึ่งดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติก็ดีนะครับสามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับหมู่บ้านและชุมชนอื่นๆนะครับ
หลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงเราได้นำเอาสามห่วง สองเงื่อนไข สี่สมดุล และประเด็นสุดท้ายก็นำไปสู่การให้หมู่บ้านเนี่ยได้พึ่งตนเองในที่สุดนะครับ เราได้มีการบริหารจัดการแบ่งที่ดินออกเป็นสี่ส่วน นั่นคือส่วนที่หนึ่งในเรื่องของน้ำส่วนที่สองในเรื่องของนา ส่วนที่สามในเรื่องของสวน และส่วนที่สี่ในเรื่องของบ้าน นั่นคือหลักในการที่ให้เกิดการใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอตะกั่วทุ่งนะคะ จะพูดไปได้ก็คือเราเป็นส่วนของการเติมเต็มและก็เป็นหน่วยสนับสนุนให้หมู่บ้านบริหารจัดการไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้นำชุมชนของเขาเป็นผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งนะคะ เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว สามารถที่จะเติมเต็มได้ตลอด
ก็ได้นำในเรื่องของการพัฒนาคนนะครับ นำมาพัฒนาในหมู่บ้าน โดยเริ่มจากการพัฒนาผู้นำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องการมีเหตุผล การพอประมาณ การมีภูมิคุ้มกันนะครับ และได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาแปลงเป็นกิจกรรมการรวมกลุ่มกันในหมู่บ้าน
จากกิจกรรมเพื่อการพึ่งพาตนเองในครัวเรือนผ่านการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่มสู่การจัดทำแผนชุมชนเพื่อให้การดำเนินงานมีความเข้มแข็งและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทุกคนที่นี่น้อมนำมาปรับใช้ร่วมกัน